บทที่สามสิบแปด ความเบื่อหน่าย เธอจงระมัดระวังเกี่ยวกับความรู้สึกนะ โดยเฉพาะกับคำว่าเบื่อหน่าย ที่เธอกำลังพูดถึงอยู่นี้ มันคือปรากฏการณ์ของคนที่ทำเพื่อตัวเอง หรือที่เธอเรียกว่าความเห็นแก่ตัว ท่านโพเชแนะนำ แค่เบื่อหน่ายเนี่ยเหรอครับ เป็นคนเห็นแก่ตัวเลย ผมถาม ความเบื่อหน่าย คือความรู้สึกที่แสดงออกเพื่อต้องการหนี ต้องการหลบ หรือการออกจากสภาวะอันไม่พึงประสงค์นั้น ซึ่งตัวที่ทำให้รู้สึกถึงความรู้สึกนี้คือจิตสำนึกของเธอ และที่แน่ๆ มันได้ปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกมาจากกระบวนการนี้ ซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่มีประโยชน์ต่อโลกเลย หากใครก็ตามที่ยังพูดคำว่าเบื่อหน่าย ไม่ว่าจะเบื่อหน่ายเรื่องใด เบื่อหน่ายงาน เบื่อหน่ายคน เบื่อหน่ายสังคม ทุกความเบื่อหน่ายล้วนเป็นความรู้สึกด้านลบที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากจิตสำนึกทั้งสิ้น ท่านโพเชอธิบาย แล้วที่บางคนพูดว่าเขาต้องการหลุดพ้น ต้องการนิพพานเพราะเบื่อหน่ายโลก เบื่อหน่ายการกลับมาเกิดอีก อะไรทำนองนี้ล่ะครับ มันเป็นอย่างเดียวกันไหมครับ ผมถาม ก็ฉันเพิ่งบอกว่าความเบื่อหน่ายคือกระบวนการที่ส่งมาจากจิตสำนึก ที่ต้องการทำเพื่อตัวเอง ฉันขอถามเธอกลับว่า ที่เขาพูดว่าเบื่อหน่ายนั้น เขากำลังทำเพื่อใคร ถ้าหากเป็นการทำเพื่อตัวเอง ถึงอย่างไรพลังงานที่ฉายออกมา ก็เป็นการทำเพื่อตัวเอง แล้วมันจะต่างจากความเห็นแก่ตัวตรงไหน เขาย้ำ อืม ผมนิ่งคิด เพราะยังหาความเห็นมาแย้งไม่ได้ แล้วเธอคิดว่า ความเห็นแก่ตัวจะสามารถทำให้ใครหลุดพ้นได้ คนที่มีสภาวะแห่งการหลุดพ้นได้ จะต้องไม่ใช้กระบวนการทำเพื่อตัวเอง หรือที่ภาษาของเธอเรียกว่า การละวางตัวเอง หรือละวางอัตตา และกระบวนการที่ง่ายและตรงไปตรงมาที่สุดคือ การสร้างความรักและความปรารถนาดีอย่างจริงใจ ให้ปรากฏออกมาอย่างเป็นรูปธรรม เมื่อไหร่ที่เธอทำเช่นนี้ได้อย่างบริสุทธิ์ใจ ทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำได้อย่างต่อเนื่อง เธอจะสามารถเข้าสู่สภาวะหลุดพ้นนั้นได้อย่างแน่นอน โดยต้องไม่สร้างความปรารถนาใดๆเลย ยิ่งปรารถนายิ่งไม่ได้ แต่ถ้าไม่ปรารถนาเธอกลับจะได้ อืม ผมนิ่งคิดอีก ช่างเถอะนะ เมื่อไหร่ที่เธอเข้าสู่สภาวะแห่งการเป็น แล้วเธอจะเข้าใจทุกอย่างได้เอง ไม่ต้องกังวล เขาพูด เออ ท่านครับ แล้วเรื่องราวสำคัญของผมที่บอกว่าต้องการให้ผมรู้นั้น อยู่ตรงช่วงไหนของอดีตชาติครับ ผมตั้งคำถาม ทุกๆภพชาติของเธอนั้น ล้วนสำคัญทั้งหมด แต่จะมีช่วงที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นช่วงที่มีความเกี่ยวพันกับเพื่อนๆของเธอ และของฉันด้วย ให้เธอย้อนกลับไป โดยนับจากช่วงเวลานี้ไปอีกประมาณ สองพัน ปี ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าว ตัวเธอก็มีความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ด้วย เขาตอบ หมายถึงวัดแห่งนี้หรือครับ ผมถาม ไม่ใช่วัดแห่งนี้ แต่หมายถึงบริเวณที่เป็นที่ตั้งของเมืองศรีรามเทพนคร และบริเวณโดยรอบเกาะเมืองแห่งนี้ทั้งหมด แต่เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว มันยังไม่มีสภาพเป็นเมือง เป็นเพียงป่าที่ร่มรื่น อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยผลไม้และพืชพันธุ์ธัญญาหาร และเป็นที่ตั้งสำนักของท่านภาวรีดาบส ซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ของเธอ เขาตอบ เรื่องราวมันเป็นอย่างไรครับ ท่านช่วยเล่าที่มาที่ไปให้ผมฟังได้ไหมครับ ผมขอร้อง ฉันว่าเธอไปสัมผัสกับช่วงเวลานั้นด้วยตัวเองดีกว่า แล้วถ้าเธอสงสัยตรงไหน ฉันค่อยอธิบายให้ฟัง เขาเสนอ ก็ดีครับ ผมตอบ พอพูดจบ ภาพแรกในช่วงเวลานั้นก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าผม สิ่งที่ผมเห็นในขณะนี้คือ ผมกำลังเดินอยู่ในเมืองโบราณขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ภายในมีปราสาทราชวังปลูกติดติดกัน เสาของปราสาทแต่ละหลัง สร้างด้วยท่อนซุงขนาดใหญ่ ตัวปราสาทประดับประดาด้วยไม้แกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจง และปิดทองคำจนเหลืองอร่าม ทางเดินปูลาดด้วยอิฐก้อนใหญ่ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ผู้คนแต่งตัวสะอาดสะอ้าน พวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าที่ดูประณีตสวยงาม และใส่เครื่องประดับราคาแพง ตัวเมืองมีกำแพงขนาดใหญ่ล้อมรอบ ด้านนอกกำแพงเมืองมีคูน้ำเพื่อเป็นปราการป้องกันการโจมตีของศัตรู ตลอดแนวบนกำแพงและแต่ละมุมเมือง จะมีทหารยามคอยเฝ้ารักษาการอยู่ทุกจุด ตรงประตูเมืองมีป้อมขนาดใหญ่ มีทหารยืนเฝ้าหน้าประตูเพื่อคอยตรวจคนที่จะเดินทางเข้าออก ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าได้ ดูเหมือนว่าจะเป็นเฉพาะขุนนาง เสนาบดี ข้าราชบริพาร ทหาร ทาสรับใช้เจ้านาย และแขกของคนในเมือง พอเดินพ้นประตูเมือง จะมีถนนพุ่งตรงออกไปสู่แม่น้ำ สองข้างทางเต็มไปด้วยบ้านเรือน บ้างก็เป็นเรือนไม้ บ้างก็เป็นเรือนไม้ไผ่ หลังคาบางหลังก็มุงด้วยกระเบื้องดินเผา บางหลังก็มุงด้วยหญ้าคา บรรยากาศโดยทั่วไป มีผู้คนเดินกันขวักไขว่ มีการค้าแลกเปลี่ยนสินค้ากันอย่างคึกคัก สินค้าหลักๆ เป็นจำพวกเสื้อผ้าที่ย้อมด้วยสีธรรมชาติ หม้อ ไห เครื่องใช้ไม้สอย สัตว์เลี้ยง พวกโคกระบือและม้า มีเครื่องรางของขลังวางขายอยู่ทั่วไป มีเหล่านักพรตนักบวชที่แต่งตัวแปลกๆ บางคนนุ่งห่มด้วยผ้าชิ้นเล็กๆ ที่ถูกเอามาเย็บต่อกันเป็นผืนใหญ่ บางคนเนื้อตัวเกรอะกรังไปด้วยดินโคลน บางคนมีหนวดเครารุงรังไม่นุ่งผ้า บางคนนุ่งห่มด้วยหนังเสือที่ดูขลัง บริเวณนอกเมืองด้านทิศตะวันตก จะเห็นแม่น้ำขนาดใหญ่ขวางอยู่เบื้องหน้า มีผู้คนสัญจรด้วยเรือแจว เรือพาย พอมองไปที่ริมฝั่งแม่น้ำ ก็เห็นสิ่งปลูกสร้างรูปทรงเหมือนปราสาทหินสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตั้งสูงตระหง่าน มียอดลดหลั่นกันหลายชั้น เมื่อผมเห็นสถาปัตยกรรมแบบนี้แล้ว ก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือเทวาลัยที่ใช้ประกอบพิธีกรรม ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยของคน ปราสาทนี้มันตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ ปราสาทแต่ละหลังประดับด้วยลวดลายแกะสลักปิดทองไว้อย่างวิจิตรการตา ที่ยอดปราสาทมีวัตถุทรงกลมเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ จากใหญ่ไปหาเล็ก ปิดด้วยทองคำประดับอัญมณี ดูระยิบระยับ ยามที่มันต้องกับแสงแดดยามเย็น เมื่อผมกลับมาพิจารณาตนเอง ก็พบว่าขณะนี้ผมคือพราหมณ์หนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งกำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง พร้อมกับพราหมณ์อีกหลายคน ที่รู้ว่าผมเป็นพราหมณ์เพราะคณะพราหมณ์ที่เดินมาด้วยกันนั้น ใส่ชุดขาวผมยาว เกล้ามวย และผมก็ใส่ชุดแบบเดียวกับพวกเขา จากความทรงจำทำให้ผมรู้ว่าขณะนี้ผมมีอายุสามสิบห้าปี มีภรรยาหนึ่งคน มีลูกหนึ่งคน อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านพราหมณ์ ไม่ห่างจากเมืองสักเท่าไหร่ ระหว่างที่ผมกำลังเดินอยู่นั้น ผู้คนสองข้างทางต่างพร้อมใจกันหลีกทางให้ และนั่งยองๆกับพื้นยกมือพนมไหว้ตัวผมและคณะ ท่านโพเชครับ ตอนนี้ผมคือใครและอยู่ที่ไหนครับ ผมถาม ตอนนี้เธอมีชื่อว่าอาชิตะ เธอคือบุตรชายที่เกิดในตระกูลพราหมณ์เก่าแก่ตระกูลหนึ่งของเมืองนี้ ซึ่งเป็นมหาปุโรหิตและราชครูที่สืบทอดมาตั้งแต่พระราชาองค์ก่อน ขณะนี้เธออยู่ที่เมืองสาวัตถี ท่านโพเชตอบ เมืองสาวัตถีที่ประเทศอินเดียนะหรือครับ นี่ผมมาเกิดที่อินเดียเลยหรือนี่ ผมถาม ไม่ใช่ เมืองนี้ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศที่เธออาศัยอยู่ปัจจุบันนั่นแหละ เขาตอบ ทางตอนเหนือของประเทศไทย มีเมืองที่มีชื่อซ้ำกันกับที่อินเดีย หรืออย่างไรครับ เพราะเท่าที่ผมรู้มาที่อินเดียก็มีเมืองชื่อสาวัตถี ซึ่งเป็นเมืองที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้านะครับ ผมตั้งข้อสังเกต ไม่มีเมืองที่ว่านั้นในประเทศอินเดียหรอก เมืองสาวัตถีมีแห่งเดียว และมันก็อยู่ในประเทศของเธอนี่แหละ เขาตอบ อ้าว ถ้าอย่างนั้นเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา ที่ผมเคยเรียนมาทั้งหมดก็ผิดนะสิครับ หรือว่ามันไม่เกี่ยวกันครับ ผมถาม ถ้าจะบอกว่าผิดก็ได้นะ ถ้าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ในประวัติศาสตร์ ซึ่งทั้งหมดมันเกิดขึ้นณดินแดนแห่งนี้ เขาตอบ ที่ท่านพูดมามันคือเรื่องจริงหรือครับ ผมพูด เธอก็พิสูจน์ด้วยตัวเธอเองสิ เพราะตอนนี้เธอกำลังเกิดร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว เขาตอบ จริงหรือครับ นี่ผมกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่อย่างนั้นหรือครับ ว้าว แล้วเมืองสาวัตถีมันอยู่ตรงไหนของประเทศไทยหรือครับ เท่าที่ดูจากภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และวิถีชีวิต ก็ดูเป็นทางเหนืออย่างที่ท่านว่าจริงๆ ทั้งลักษณะของผู้คน บ้านเรือน และลักษณะของปราสาทราชวัง ผมรู้สึกเหมือนว่ามันมีกลิ่นอายของวัฒนธรรมล้านนา แต่ว่ามันดูโบราณมากกว่า ผมถาม ตำแหน่งของเมืองสาวัตถีนั้น คือที่ตั้งของจังหวัดแพร่ในปัจจุบัน เขาตอบ จังหวัดแพร่เหรอครับ ทำไมถึงเป็นจังหวัดแพร่ ไม่น่าจะเป็นไปได้ ท่านมีหลักฐานหรือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าที่นี่คือเมืองสาวัตถีไหมครับ ผมถาม มีแน่นอน แต่ตอนนี้ให้เธอสำรวจจากสิ่งที่เธอเห็นไปก่อนนะ ท่านโพเชแนะนำ ได้ครับ เมื่อท่านโพเชบอกว่าเมืองสาวัตถีก็คือเมืองแพร่ ผมก็เริ่มสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวอย่างละเอียดอีกครั้ง ผมกลับไปยังกำแพงเมืองเบื้องหลังที่เดินจากมา ความสูงของกำแพงนี้น่าจะเทียบเท่ากับตึกสองสามชั้น มันใหญ่และยาว ขนานไปกับคูเมืองที่มีความกว้างพอสมควร ทำให้ผมรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่อลังการของเมืองนี้ ผู้คนที่อยู่ด้านนอกกำแพงดูมีอัธยาศัยไมตรี ผมเห็นหลังคาของปราสาทราชวังที่สูงพ้นกำแพงขึ้นมา ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยโบราณ โดยเฉพาะหลังคายอดแหลมที่ลดหลั่นกันถึง เจ็ดถึงแปด ชั้น ทำให้ผมยิ่งรู้สึกถึงอารยธรรมทางภาคเหนือได้อย่างชัดเจน